ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS Tournament 2024 มาแล้วครับตรงกับวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 ครับ จัดแข่งขันที่สนามมวยราชดำเนินครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตครับผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับแฟนๆครับ เป็นทางด้านของยอดวิชาส.สนั่นฟาร์มครับ นักชกจากนครราชสีมาครับ ขอบนวมสีแดงครับกางเกงดำครับเจอกับแม็กแม็กวิกเกอร์ครับ จากออสเตรเลียฮะ แม็กแม็กวิกเกอร์ครับต่อยกันที่พิกัดรุ่น 147 ปอนด์ครับแฟนๆครับไปดูฮะมวยรอบทัวร์นาเมนต์ครับ 8 คนในสัปดาห์แรกที่เปิดตัวของ RWS ครับ รุ่น 147 ปอนด์วันนี้เนี่ยยอดวิชาครับชายยก 1 ยก 2 ครับ แล้วก็ยก 3 นี้ก็มาคุมเก่งครับโดนเข่าซ้ายครับ ขยับเข้าไปแล้วก็เตะขวาไปครับดูว่าพอบีบน้ำหนักลงมาต่อย 147 เนี่ยดูว่านี่เหนื่อยเหมือนกันครับ อาจจะเนื่องเนี่ยอาจจะในเรื่องของการคุมน้ำหนักเยอะไปด้วยครับของยอดวิชาแล้วก็หงายไปครับจังหวะนี้ ปกติซีซั่นที่แล้วเนี่ยแกต่อย 154 ปอนด์ครับ มาซีซั่นนี้เนี่ยลดเวทลงมาต่อย 147 ครับโยนเข่าขวา ฝังได้แล้วก็แม็กขยับเข้าไปหาจังหวะที่จะเร่งออกอาวุธครับแต่กลายเป็นว่าแบบแหมคะแนนมันไปตามหลังเยอะไปหน่อยครับ2ยกนี้แพ้รวดทั้ง2ยกครับ พอมายก3นี่ก็พยายามจะรีบจะเร่งจะไล่ไปแต่สุดท้ายเนี่ยครับ ขยับเข้าไปก็โดนขวางหน้าแทงโดนบังแทงครับ ก็พยายามที่จะเดินเข้าไปครับสับศอกก็ยังไม่ถึงดีครับเตะซ้ายก็หลุดไปครับ แม่ความพยายามเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วก็ไล่ไม่ทันครับ เห็นทางด้านของนักชกจากเมืองย่าโมครับนครราชสีมาครับ ยอดวิชาสอสนั่นฟาร์มครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับแฟนๆครับก็ น่าติดตามครับ สำหรับศึก RWS Tournament ปี 2024 ครับรายการมวยดีๆอีกหนึ่งรายการทางราชดำเนินครับลุยต่อคู่ 2 ครับ เอเดมดินเซอร์ครับนักชกจากตุรกีกางเกงสีดำครับ เจอกับแสนพลสอสมหมายจากอุบลราชธานี พิกัด 147 ปอนด์ครับไปดูฮะวันนี้นี่ ทั้งคู่นี่ ต่างคนต่างแย่งต่างชิงกันออกอาวุธครับนี่ แลกหมัดกันครับ วางซ้ายแล้วก็โดนศอกซ้ายครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่ามีแผลแตกครับแสนพลนี่ไปต่อยไปต่อยมาแล้วโดนหมัดแล้วก็โดนศอกของ เอเดมนี่ก็เรียกได้ว่า มีแผลครับจับเตะตัดล่างก็โดนหมัดซ้ายลำตัวครับ วันนี้นี่ ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีแล้วครับแสนพลครับไปพลาดจังหวะโดนศอกครับ ทำให้มีแผลแตกครับ นี่ฮะโดนศอกขวาโดนซ้ายอีกทีครับแม่ ซับอีกทีโอ้โหแกไปเคนศอกมาใส่อย่างจัดเต็มเลยครับนี่ฮะตันแล้วก็โดนศอกอีกทีครับโอ้วันนี้นี่ มีทั้งหมัดทั้งศอกครับเตะซ้ายเตะซ้ายอีกทีซ้ายเบิ้ลไปครับแม่ยังนิ่งครับเออเดมครับโอ้โห ที่ไปครับขยับขยับเข้ามากดแล้วก็แทงเข้าขวาไป เออเดมพยายามที่จะรัดไว้แล้วกรรมการไม่ชัดเจนก็แก่แยกออกมาครับ แม่ดูเลือดเริ่มไหลแล้วครับ แสนพลนี่จากอุบลราชธานีเตะซ้ายหลุดครับ ขยับขยับเข้ามาก็โดนถีบสกัดครับ เตะซ้ายได้ครับแล้วก็โดนศอกขวามาครับ ความตั้งใจในแกเกินร้อยจริงๆครับทางด้านของแสนพลสอสมหมายครับ แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเออเดมแกก็ มา ครบสูตรครับ หมัดเท้าเข่าศอกครับมีครบครับ เตะขวาติดครับ สับศอกขวาได้แล้วหมดยกสุดท้ายครับแต่ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะได้ลุ้นอยู่ครับทางด้านของแสนพลครับจนเข้าสู่ในช่วงการประกาศนี่ก็เป็นทางด้านของเออเดมดินเซอร์ครับหรือว่า WMC ละไมมวยไทยครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดนั่นเองเลยครับลุยต่อคู่ 3 ของรายการครับเฮอร์คิวลิสวันของโอม MBK ครับนักชกจากนครศรีธรรมราชครับมวยไต้ครับ เจอกับซาจาสวีน่ามวยไทยครับนักชกจากอิหร่านครับ147 ปอนด์ครับ วันนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เฮอร์คิวลิสเนี่ยนะครับได้จู่โจมเปิดเกมก่อนครับ แล้วก็มีจังหวะที่ซาจาสเนี่ยแกไปหลวมครับ จนมีจังหวะให้สับศอกขวาจังหวะนี้จามเข้าไปครับ เรียกได้ว่าเล่นเอาซาจาสนี่มีแผลเลยครับ ยกแรกเท่านั้นครับ โดนศอกเรียกว่าวันนี้เปิดหัวรายการทัวร์นาเมนต์ของ RWS นี่แทบจะมีเลือดทุกคู่จริงๆครับดูครับกรรมการเตือนครับจังหวะนี้เป็นการปัดขาครับเตะได้ครับแต่ว่าถ้าไปใช้หน้าเท้าปัดแบบนั้นผิดกติกาครับวางแข้งขวาไป คิริสขยับขยับเข้าไปหาจังหวะจะจู่โจมครับ เป็นนักชกที่ช่วงยาวเหลือเกินครับนี่ หักลงล้มทั้งยืนเลยครับซาจาครับ จริงๆความคล่องตัวความเร็วของซาจานี่ดีกว่าครับแต่แกไปคิดช้าทำช้าไปหน่อยครับ ก็เลยเล่นเอาทางด้านของเฮอร์คิวลิสนี่ก็ฉกฉวยโอกาสนั้นมาครับ แน่เฮอร์คิวลิสนี่ต่อยไปต่อยมาก็หัวแตกคือกันครับพี่น้อง ทำเป็นเล่นไปครับสุดท้ายครบยกแล้วครับก็ยังถือว่า คุมเกมเอาไว้ได้ครับเป็นเฮอร์คิวลิสวันของโอม MBK จากนครศรีธรรมราชครับอีกหนึ่งตัวเต็ง1รายเหมือนกันครับชนะคะแนนไปครับ ปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ2ตัวเต็งของกลุ่มครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินจากพัทลุงครับเจอกับชูเจริญดาบรันสารคามครับ พิกัด 147 ปอนด์ครับยกแรกเปิดมานี่บ่ฟังฟ้าฟังไฟครับตะเภาแก้วย่างใส่โลดครับขุนเข่าวัวชนครับ3ยกไม่ต้องรีรอครับจะเดินขวาเลยครับจัดเข่าขวามาตะเภาแก้วโอ้โหวันนี้มาแข็งแกร่งเลยครับ ชูเจริญพยายามที่จะรอดักจังหวะสองครับ จับจับจ้องจ้องแล้วก็โดนเตะเตะซ้ายแลกกันครับหมัดขวามายังไงครับตะเภาแก้วดันตีได้ไม่ได้ส่วนชูเจริญวันนี้ก็มาแข็งแกร่งเลยครับยัดเข่าซ้ายไปแล้วเตะขวาอีกที เอาครับมาแลกกันนี่ยกแรกเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าใส่กันสนุกเลยครับแฟนๆครับ นี่ฮะ พยายามที่จะโอ้โหมีศอกมีหมัดเสริมมาโดนแล้วครับ ขวางได้สับศอกซ้ายมา จะไปยากอะไรครับพี่ไม่กลัวน้องน้องก็ไม่เกรงกลัวรุ่นพี่ก็มาสิครับ เนี่ยผมวันนี้นี่มีแกว่งเหมือนกันครับทางด้านชูเจริญครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นี่โคตรโคตรมันอีกคู่หนึ่งเลยครับ ยกแรกนี่คะแนนนี่ออกตะเภาแก้วครับ พอมายก2นี่ก็เป็นทางด้านชูเจริญครับต้องมาชิงดำกันที่ยก3แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ ต่างคนนี้ก็ต่างฉกฉวยจังหวะโอกาสครับเพื่อที่หาจังหวะออกอาวุธกันดูในยกแรกอยู่ครับ เป็นไฮไลท์ช่วงยกที่ตัดมาแล้วก็เป็นจังหวะที่ตะเภาแก้วนี่รัวหมัดใส่ครับ แม่ ถ้าเป็น บางคนที่ คางไม่แข็งพอแล้วก็ซ้อมมาไม่ดีนี่ก็มีโอกาสจะร่วงได้ครับแม่จังหวะแข้งขวาสักครู่นี้ก็เล่นเอาท่านั้นตะเภาแก้วเผวอไปเหมือนกันครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่ายอมรับว่ามาดีจริงๆครับท่านชูเจริญครับ แต่ตะเภาแก้วแกก็แข็งแกร่งเหลือเกินครับนี่ครับพยายามที่จะแจ้งกรรมการว่าไปปัดขากรรมการก็เตือนแล้วครับตัวซ้ายสู่ไม่โดนครับ แกเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนครับตะเภาแก้วครับ เสียหนึ่งบอกว่าต่อย8ยกก็ยังได้ครับตะเภาแก้วโอ้โหโดนเข่าไปครับ เรียกว่าเป็นตัวเต็งตัวตึงของรุ่นเลยครับ147ปอนด์แล้วโดนถีบซ้ายครับ ตัวเต็งๆตึงๆก็จะมีนี่แหละฮะตะเภาแก้วมีธนาชูเจริญครับ มีเฮอร์คิวลิสครับแล้วก็ ยอดวิชา4รายนี้ครับที่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวตึงตัวเต็งครับ ส่วนรายอื่นๆก็ถือว่าก็มีโอกาสลุ้นแต่ค่อนข้างที่จะแบบเปอร์เซ็นต์น้อยครับ ดูฮะ ตีครับเด้งตีเข่ายัดเข่าจัดเข่าขวา2ยกหมดไปพอยก3นี่ก็ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีครับตะเภาแก้วเดินมาจนถึงช่วงปลายยก3ครับแล้วก็รู้สึกว่าจะพอแต่เสียหนึ่งนี่เช็คเรตติ้งแล้วว่าไม่ต้องพอครับ ขยับเดินเข้ามาที่มุมแวบๆแล้วก็บอกให้ลูกน้องนี่เดินเลยครับนี่ครับ โบกเลยครับเสียหนึ่งครับไปยางยางยางก็ต่อไป บอกมาก็จัดให้เลยครับตะเภาแก้วเดินเข้ามาโดนตีนอีกทีโดนแข้งขวามายัดเข่าขวาแล้วก็ยัดเข่าขวาอีกทีครับแม่ แกเดินตั้งแต่ยกแรกยันยก3เลยครับท่านตะเภาแก้วครับ หมดยกที่3สุดท้ายครับทางคู่ต่างมั่นใจครับชูเจริญขึ้นเชือกปีนเช็คเรตติ้งนี่ตะเภาแก้วเอาบ้างครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนี่คะแนนออกไม่เอกฉันท์ครับผู้ชนะนี่ชนะไป2-1เสียงเป็นตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ จากพัทลุงครับเฉือนเอาชนะไป 2-1 เสียงครับแม่ก็เป็นบทสรุปของศึก RWS Tournament ปี 2024 ครับ นัดแรกครับวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมบีมรีพอร์ตครับรายงานผลครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแฟนๆครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ